To make the appropriate change, <laughs> along with this, another fix is to use a slightly different propellant temperature with new operating thrust targets. Just to show that even when something doesn't go to plan, that you get back is instrumental in making a more robust system. Of course, if another such issue happened, so what the time? So what the time? Meaning of ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะจ๊ะมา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 กินน้ำกันจ้ะมากินอาหารเมาม้อยกันเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนจ้ะวันนี้เรามีไก่ด้วยนะเรามีไก่นะจ๊ะเรามีไก่เขามีตำตำส่วนนะจ๊ะใส่หอยด้วยทุกคนเซ่บๆบเลยจ้ะอร่อยมากขอบอก ฝีมือแม่หนิงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแม่หนิงมือตำส้มอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน <c oughs> มาเด้อมาเด้อกินตำาบบ้งกันจ้ะพี่น้องจ้ะตำแบบหูง,<ำ>หงกินตำมั่วนะจ๊ะ <c oughs> ได้เวลาหารแล้วจ้ะโอ้ยเหมื่อยแหง้ง้วจ้ะได้ออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เนี่ย <c oughs> เวียนหวัวเวียนรถตลอดนะจ้ะพี่น้องแ <c oughs> ถามาแล้วก็เป็นแบบนี้ ออกไป้างนอกเวียนหัวนะจ๊ะเวียนหัวปวดหัวกลับมาก็ต้องจัดส้มตำอาหารหลักนะจ๊ะม่เด้อส้มตำไก่ย่างจ๊ะส้มตำกับหนึ่งน่องไก่นะคะส้มตำกับอีกหนึ่งน่งนองไก่นะจ๊ะอาหารแรงแมนิงนะจ๊ะ <c oughs> เอ้ยมาแข้ง <c oughs> มาแข้งตำมังุูงนะจ๊ะ เป็นอย่างเราพี่น้องไปของโอนกมาเด้อมันเมื่อยมเมื่อยกินอย่างกับปลาแล้วตํามักค้งเด้อ,อจะ้ะท,ทางที่ตอนเย็นนี่มีงานเตะล้ำเดต่วาับสนใจ,จกินล,กลูกเดียวนะั่นสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะจ๊ะมาเดอ้อกินตําบักคูงสมขนมจีนค่ะนะกินมือ้อคือเกาจ้ะแสบแสบนะจ๊ะ มาได้จัดเด้อมากินน้ำกันยินดีต้อนรับเพื่อนเื่อนทุกคนเด้อค่ะเด้อยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินเขาน้ำกันมากินน้ำกัน มาจ้าทุกคนจ้ายินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณสิบ็ล้านดวงตาในสามนาทีขอบคุณหลายๆจ้าเรวลคามเกยมาเด้อจเด้อม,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 มากินเข่าเป็นมูแน่จมากินเข่าเป็นมูแนมากินข้าวเป็นเพื่อนพี่อรวีหน่อยจ้าทุกคนมาเด้อจเด้อก็ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ามื้อนี้กะ กินตำปูกนะจ๊ะไปข้างนอกมาจ้าไว้ด้าเวลดันเวลดันไว้ด้าขอบคุณค่ะ thank you ไว้ด้า you always support I'm sorry I'm late I'm not go back to your channel yet but i ล้ว I promise you we support you forever <laughs> สวัสดีค่ะส้มตำไว้ด้าส้มตำ ผักไผ่ยาสลัดวายดา this is my ผักไยาสลัด spicy ผักไยาสลัดแล้วก็วีท chicken